เพราะฉะนั้นจะถามว่าเฮ้ยวันนั้น ตะวันฉายแบบอาจจะไม่ฟิตเต็มร้อยหรือยังไงก็แล้วแต่ละนะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งอ่ะถ้าเราย้อนดูเลยว่าตอนเจอรุกิยะอันโปะหรือว่าตอนเจอคนเก่งๆที่แบบเป็นพวกจอมพลังทั้งหลายที่เตะได้อย่างรวดเร็วหรือฟอร์มดีๆอ่ะ เวลาเจอ noiri จะเป็นคล้ายๆกันหมดคือเตะแล้วเขาไม่สะดุ้งเตะแล้วเขาเดินเข้าใส่ จะบอกว่าเป็นความผิดตะวันฉายทั้งหมดก็ไม่ได้ แต่ต้องยอมรับว่า noiri เขาแข็งจริงผมมองว่าส่วนหนึ่งต้องยกเครดิตให้กับ noiri เพราะว่าไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครหน้าไหนอะ เตะไปเขาก็ทรงนี้ตลอดเขาเดินเข้าใส่ตลอดดูรุกิยะอันโปะดิตอนสู้กับบัวขาวหรือตอนแบบ สู้กับคนอื่นๆไปย้อนดูได้เลยอันโปะโคตรเก่งเลยอะแต่เขาดูฝืดดูแบบ ดิ้นแบบดิ้นแทบไม่หลุดเลยเพราะ noiri เนี่ยบทเข้าใส่แล้วก็ทรงเดียวกันเลยเรามองว่าอันโปะเตะเบาลงไปด้วยซ้ำเช่นเดียวกับที่เรามองว่าตะวันฉายเตะเบาลงหรือเปล่า